กฎหมายแพ่งการแสดงเจตนาลวงนั่นเองนะครับผมนิติกรรมอำพรางด้วยนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Strong Suit Law นะครับผมแหมวันนี้เราก็จะมาแชร์ฎีกาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับผมคราวนี้เนี่ยเรามาในเรื่องของ กฎหมายแพ่งบ้างเป็นการแสดงเจตนาลวงนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นยังมีเกี่ยวกับเรื่องของนิติกรรมอำพรางด้วยนะครับผมมันอาจจะนำหยิบยกออกไปเป็นข้อสอบได้นะครับผมทีนี้การแสดงเจตนาลวงเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยได้กำหนดนะครับผมไว้ในมาตราที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับผมมาตราหนึ่งห้าห้านั่นเองนะครับซึ่งได้กำหนดไว้ว่าการแสดงเจตนาลวงนะครับผมโดยสมรู้กับคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมเป็นโมฆะนะครับซึ่งหมายความว่าใช้บังคับไม่ได้นะครับผมเออและตอนท้ายของวรรคหนึ่งเนี่ยยังเขียนไว้ด้วยว่าจะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้กับบุคคลภายนอกนะครับผู้กระทำโดยสุจริต และต้องเสียหายจากการแสดงเจตนาลวงนั้นมิได้การแสดงเจตนาลวงเนี่ยก็คือว่าเจตนาที่แท้จริงเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะให้เป็น อย่างที่เราแสดงออกมาใช่ไหมครับเขาเลยเรียกว่าแสดงเจตนาลวงในวรรคสองเนี่ยยังบอกไว้ว่าถ้าการแสดงเจตนาลวงนั้นนะทำขึ้นเพื่ออำพรางนิติกรรมอื่นนะครับผมก็จะต้องให้นำบทบัญญัติของกฎหมายอันเกี่ยวกับนิติกรรมที่ถูกอำพรางครับผมมาใช้บังคับนั่นหมายความว่านิติกรรมอำพรางจำเป็นที่จะต้องมีนิติกรรมทำขึ้นสองนิติกรรมนั่นเองนะครับผมนิติกรรม หนึ่งทำขึ้นมาเพื่ออำพรางนิติกรรมอีกนิติกรรมหนึ่งนะครับผมซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าให้นำบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ย ของนิติกรรมที่มันถูกอำพรางอยู่เนี่ยเออมาใช้บังคับนะฮะไอ้นิติกรรมที่อำพรางเนี่ยไม่เอามาใช้บังคับนะทีนี้เนี่ยเราจะมาดูข้อเท็จจริงตรงนี้กันข้อเท็จจริงของฎีกานี้เนี่ยนะครับผมมันเป็นเรื่องของการ ทำสัญญากู้เงินครับผมทำสัญญากู้เงินขึ้นมาหนึ่งแล้วนะมีการทำสัญญากู้เงิน สอง มีการทำสัญญาขายฝากด้วยเออ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าอันไหนเป็นนิติกรรมอำพรางอันไหนเป็นนิติกรรมที่ถูกอำพรางเริ่มจากโจทก์เนี่ยนะครับผม ดอกเบี้ยเนี่ยโจทก์ผ่อนชำระดอกเบี้ยให้แก่จำเลยที่หนึ่งในอัตราร้อยละสามต่อเดือนซึ่งก็เป็นเงินต่อเดือน สองพันหนึ่งร้อย บาทเพราะฉะนั้นถ้าคิดต่อปีเนี่ยดอกเบี้ยที่โจทก์ผ่อนให้จำเลยที่หนึ่งเนี่ยจะเท่ากับ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนั่นเองซึ่งเมื่อไปรวมกับต้นเงินเนี่ย เจ็ดหมื่น บาทก็จะเท่ากับว่าโจทก์เนี่ยผ่อนชำระเงินให้แก่จำเลยที่หนึ่งนะครับผมเป็นเงิน เก้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นเงินตัวเนี้ยที่ผ่อนเนี่ยมันเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกับราคาสินไถ่ที่มีมูลค่า เก้าหมื่น ห้าพัน บาท หมายความว่ายังไง หมายความว่าโจทก์โจทก์เนี่ยเหมือนจะไปกู้ยืมเงินจำเลยที่หนึ่งฮะ ไปกู้ยืมเงินจำเลยที่หนึ่งแล้วเหมือนกับ เอาที่ดินเนี่ยไปให้จำเลยที่หนึ่งเขายึดถือเอาไว้เพื่อเป็นการประกันหนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้ยึดถือไว้ธรรมดา เขาดันไปทำสัญญาขายฝากให้กับจำเลยที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเกิดคดีความขึ้นมาว่า มันจะขายฝากมันบังคับได้ไหม สัญญากู้ยืมเงินบังคับได้ไหม เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงที่ผ่านมาเนี่ยที่โจทก์ชำระดอกเบี้ยทุกเดือนไปเนี่ยศาลก็เลยบอกว่าก็จึงเป็นการชำระดอกเบี้ยตามสัญญากู้เงินนั่นเอง แสดงว่าโจทก์และจำเลยที่หนึ่งเนี่ยมีเจตนาที่จะทำสัญญากู้เงินนะครับ ไม่มีเจตนาที่จะทำสัญญาขายฝาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำโฉนดที่ดินมาวางเนี่ยจึงเป็นการที่โจทก์เนี่ยเอาที่ดินมาให้จำเลยที่หนึ่งยึดถือเอาไว้เพื่อประกันเงินกู้นั่นเอง สัญญาที่ขายฝากเนี่ยจึงเป็นการทำนิติกรรมขึ้นเพื่ออำพรางสัญญากู้เงินนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นนิติกรรมอำพราง มันจึงตกเป็นโมฆะตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วรรคหนึ่ง ดังนั้นเมื่อนิติกรรมขายฝากอำพรางสัญญากู้เงินใช่ไหมครับผม ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วรรคสอง จึงต้องบังคับตามสัญญากู้เงิน ซึ่งเป็นนิติกรรมที่ถูกอำพรางอ่าเป็น step step ไปนะ ทีนี้เนี่ยมันไม่จบอยู่แค่นี้ เออ ฎีกานี้มันเลยน่าสนใจตรงที่ว่าที่ดินน่ะมันดันไปถูกขายให้กับบุคคลภายนอก อ่า ซึ่งศาลได้บอกว่าแม้สัญญาขายฝากจะตกเป็นโมฆะและจะต้องมีการเพิกถอนก็ตาม เป็นผลให้ที่ดินเนี่ย จะยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของโจทก์อยู่นะครับผม โจทก์เป็นผู้ขายฝากใช่ไหม ซึ่งมันใช้บังคับไม่ได้สัญญาเนี้ย กรรมสิทธิ์จึงยังต้องเป็นของโจทก์อยู่นะ แต่ปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ขายที่ดินไปให้แก่จำเลยที่สองแล้ว อ่า จำเลยที่สองเป็นบุคคลภายนอกครับ รับซื้อที่ดินไว้จากจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งจำเลยที่สองเนี่ยก็ยังให้การด้วยนะครับว่าได้รับโอนที่ดินมาโดยสุจริตและก็เสียค่าตอบแทน และก็ได้จดทะเบียนเรียบร้อยแล้วด้วยซึ่งโจทก์ในคดีนี้ก็ไม่ได้บรรยายฟ้องให้ศาลเห็นด้วยนะครับผมว่าจำเลยที่สองเนี่ยรับโอนที่ดินมาโดยไม่สุจริตอย่างไร นอกจากไม่บรรยายฟ้องแล้วเนี่ยทางนำสืบของโจทก์ก็ไม่ได้นำสืบให้ศาลเห็นว่าจำเลยที่สองเนี่ยรู้ว่าโจทก์และจำเลยที่หนึ่งนะครับผมไม่มีเจตนาจะทำสัญญาขายฝากกันศาลเลยบอกว่าจำเลยที่สองนะครับผมจึงเป็นบุคคลภายนอกผู้กระทำการโดยสุจริตและต้องเสียหายจากการแสดงเจตนาลวงครับผมก็ย่อมได้รับความคุ้มครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วรรคหนึ่งตอนท้ายนั่นเอง เมื่อมันเป็นเช่นนั้นแล้วโจทก์เนี่ยจึงไม่อาจเพิกถอนนิติกรรม ซื้อขายที่ดินระหว่างจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองได้นั่นเองนะครับผม มาตราเดียวเลยนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แต่สามารถยิงประเด็นในเรื่องของการนิติกรรมที่เป็นโมฆะนั่นก็คือนิติกรรมอำพราง นิติกรรมที่ถูกอำพรางอย่างเช่นสัญญากู้เงินในกรณีนี้สามารถใช้บังคับได้นะครับผม เมื่อใช้บังคับได้แล้ว แม้นิติกรรมสัญญาซื้อสัญญาขายฝากจะเป็นโมฆะ ทำให้โจทก์เนี่ยยังคงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินตัวนี้อยู่ แต่ปรากฏว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยได้ขายที่ดินไปให้แก่จำเลยที่สองซึ่งเป็นบุคคลภายนอกและได้กระทำการโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน จำเลยที่สองจึงได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายนะครับผมโจทก์จึงไม่สามารถ เพิกถอนสัญญาขายฝากได้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมฎีกานี้ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังสามารถเข้าไปดูฎีกาเด็ดๆอื่นๆในช่องของพวกเราได้อีกด้วยนะครับผมสำหรับการเตรียมสอบนะครับผมหรือจะเอาไว้ศึกษา ในการทำงานก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ